รัฐสภามีมติให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวข้องกับหน้าที่และอำนาจของ รัฐสภาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา 210 วรรคที่ 1 วงเล็บ 2 ตามที่นายผลิต วัฒนศิลป์ สมาชิก สภาผู้แทนราษฎร กับคณะ ได้เสนอร่างรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ. ต่อรัฐสภา โดยมี หลักการแก้ไขมาตรา 256 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและเพิ่มเติมหมวด 15/1 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และของนายวิสุทธิ์ ชัยณรุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับคณะ ที่เข้าชื่อ เสนอร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมอันเป็นหลักการเดียวกัน ซึ่งประธานสภาได้มีคำสั่งให้บรรจุ ร่าง รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมทั้งสองฉบับ เข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทน และ ที่ประชุมของรัฐสภา และมีการพิจารณาว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมทั้งสองฉบับ ในวาระแรกรับหลักการวันที่ 13 และ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นั้น กับผม และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีชื่อท้ายญัตตินี้ เห็นภายหลังว่าเมื่อประธานได้บรรจุร่าง รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมทั้งสองฉบับเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภา เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นั้น ปรากฏว่าได้เกิดความขัดแย้ง และความเห็นต่างกันของสมาชิกสภารัฐสภา ทั้งที่เกี่ยวข้องกับอำนาจของรัฐสภาโดยฝ่ายหนึ่งเห็นว่า รัฐสภา ไม่มีหน้าที่และอำนาจในการพิจารณาลงมติรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมทั้งสองฉบับ เนื่องจากว่ายังไม่ได้จัดทำให้มีการออกเสียงประชามติว่าประชาชน ประสงค์ที่จะให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ 4/2568 จึงได้ออก ประกาศนะฮะ ว่าการเข้าร่วมประชุมและมีการอภิปรายแสดงความคิดเห็นสนับสนุนความเห็นของฝ่ายตนอย่างกว้างขวาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาอีกส่วนหนึ่ง เห็นว่ารัฐสภามีหน้าที่และอำนาจในการพิจารณาและลงมติ ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไข ทั้งสองฉบับ ได้ โดยเห็นว่าการพิจารณาและลงมติครั้งนี้ เพียงแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญเพื่อให้มีหลักเกณฑ์ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยหมวดที่ 15/1 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่านั้นภายหลังเมื่อรัฐสภาได้เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมแล้ว จึงไปดำเนินการจัดให้มีการออกเสียงประชามติ ว่าประชาชนประสงค์จะให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ซึ่งถือว่าเป็นการจัดทำประชามติก่อนการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เช่นกัน ซึ่งฝ่ายนี้เห็นว่าสอดคล้องและเป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ 4/2568 เท่านั้น เมื่อ มีสมาชิก รัฐสภามีความเห็นขัดแย้งอันเกี่ยวกับหน้าที่ และอำนาจ ของรัฐสภา ในการพิจารณาลงมติร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขฉบับข้างต้น จึงทำให้รัฐสภาไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามหน้าที่และอำนาจที่ศาลรัฐธรรมนูญ ที่อำนาจที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ ทำให้เกิดปัญหาและอุปสรรคในการทำหน้าที่ของรัฐสภา จึงถือเป็นกรณีที่เกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจ ของรัฐสภา เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วและยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในปัญหาดังกล่าว กระผมจึงเสนอยติด่วนตามข้อบังคับการประชุมสภา 2563 ข้อ 32 ประกอบด้วยข้อ 31 เพื่อให้รัฐสภาได้มีมติ ให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาว่า รัฐสภาจะพิจารณาและลงมติร่าง รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่มีบัญญัติให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยที่ยังไม่มีผลการออกเสียงประชามติประชาชน ประสงค์จะให้มีการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ได้หรือไม่ ทั้งนี้ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา 210 วรรค 1 วงเล็บ 2 ประกอบกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณา คดีของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2561 มาตรา 7 วงเล็บ 2 มาตรา 11 วงเล็บ 4 และมาตรา 45 ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
ครับ